สวัสดีครับผม เจอเจอพบพ่อครับผมอีกแล้วครับ Jassada Sangdee ครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าครับพี่น้อง มื้อนี้ แวะเวียนมาหาอาจารย์เพิ่มอีกรอบหนึ่งครับผม แล้วว่านกเล่าหลาย ข้างพี่น้องเฮาอยากได้นกไปเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ หลายอีหลีครับผม หลายอีหลีเลยครับพี่พี่น้อง แมนเบิดเลย โอ้ยนก พี่ครับพี่น้อง ครับ สุดยอดอีดีครับ เต็มแล้วครับพี่พี่น้องเอ้ย แมนเบิดเลยครับเอาครับเดี๋ยวไปเจอเจอกับอาจารย์เพิ่มครับพี่น้องอาจารย์เพิ่มครับ สวัสดีครับอาจารย์เพิ่ม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เป็นยังไงคือมาหลายก็เก่าแท้
ผมมันมักเนาะเฮ็ดจังไดมันขาดบ่ได้
<laughs> มีแบบใดแน่ครับเนี่ย
ฮะ
มีแบบใดแน่อาจารย์เพิ่มมาหลายครับ
มีแบบใดแน่ที่แบบ
อืม
นกฝึกนกต่อนี่ก็หลายอยู่
อืม
ตัว นกฝึก
ครับ
นกฝึกนกต่อนี่ก็มีอ่างก็หลายตัวอยู่
อืมครับผม
นกซ้ำนี่ก็นี่นี่นี่ก็อ่างอยู่สองสามคำ
นี่ครับ แมนเบิดเลยครับนี่ นี่ครับโอ้มาบัดนี้แม่กงส้นกงเลยครับ ที่เนี่ยบ่แม่น เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่อาจารย์เพิ่ม
บ่ต่ำกว่าหกสิบขึ้นครับ
เออครับหกสิบ
ผู้กองก็มีเด้อผู้ใดต้องการ
อืม นกคู่กล่อมก็มีครับ
ก้อมตลอดเลย
ขึ้นไป
ขันแล้วคู่เดียวแล้ว
อืม โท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  อาจารย์เพิ่ม นก ไอ้ฟังปลาสูงมีมีมากบ่
มาอยู่ครับมีอยู่มีอยู่
อืม
ปลาสูง
เฉลยเฉลยกับมีแม่นบ่นกปลาสูง
ครับผมปลาสูงนี่มีที่ผมใส่ปลอกขาไว้หลายตัวอยู่
นี่ครับปลาสูง
ที่ที่ว่าผมขึ้นไปวันนั้นผมได้มั้ย สิบสองสิบสามตัว
ครับ
ไอ้สิบสามตัวมันตายตัวหนึ่ง
อืม
ที่คาดพันเลยมีอยู่สามตัวที่ว่าทั้ง
ศรีสวัสดิ์เลยอยู่ไสอาจารย์
ครับผมศรีสวัสดิ์
อืม
ที่คาดพันเลยมีสามที่ว่าเสียงนี่เสียงคารมมี
อืมเสียงคาร่มมีครับผม โตที่อาจารย์เพิ่มใส่ปอกขาไว้นี่ครับ นกไม้นะพี่น้อง ข้างคาบาน พี่น้อง เอฟ ซี มาเลือกเอาก็สิบ่ปานใดดอกเนาะ
ครับผม
ครับพี่ ครับลองมาเลือกเบิ่งครับข้างคาว่าอยาก ได้นกไปเลี้ยงไปช้ำเนาะครับเนาะพี่น้อง นี่ครับ โอ้หลายครับหลายหลายหลายครับ อยู่นี่ก็ประมาณจักยี่สิบกว่าเนาะครับเนาะนี่ อยู่ในนี่ฮอดบ่ครับ หรือสามสิบพุ่น <laughs> โอ้หลายหลายครับครับที่นี่ โอ้แมวบ่มากวนบ่หลายบัดนี้แม่อาจารย์เพิ่ม มีบ่
มาอยู่
มีอยู่บ่ครับ
มามาอยู่
อืม แม่นเบิดเลยเด้อครับ พี่น้องนี่เทิงหัวนี่แม่นเบิดนะครับนี่ แม่นเบิดครับกูล่ะ กูล่ะ โอ้ ยังมาหลายคักหลายแน่แท้ แต่ว่าชุดอัน ชุดที่ผมมาเฮ็ดตอนนั้น ก็ไปหลายอยู่แม่นบ่ครับ
ไปหลายอยู่ครับไปหลายอยู่
อืมแม่นแม่นครับนี่แหละครับ คือ
ส่วนหลายก็ที่เป็นพวกเคยซื้อไปแล้วมาซื้ออย่างที่แหละ
แม่นครับ คืออยากให้พี่น้องมาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะถูกใจก็จั่งค่อยว่า
อืม
บ่ถูกใจก็
นี่นี่เสียงใหญ่คาล้มโป๊ะเลย
อืม นี่ครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ
เสียงเสียงกลางไปไง
เสียงกลางไปใหญ่ว่าซั่นว่าครับ อืม โอ้หมึกไหม ครับหมึกไหมคือคักคือแน่แล้ว โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เนี่ยจานผมนำเสนอให้ตัวหนึ่ง
โอ้ตัวนี้นะครับ เป็นจังไดตัวนี้
สอยรอบคอครับผม
ใส่
แอร์มันหมุนกงตอนนี้มันคือจังนก บัวเต็มร้อย
อืม โอ้มีสอยรอบคออยู่บ่
ครับผม
เอาครับเบิ่งนกแปลกครับที่นี่พี่น้องครับผม อย่าเอาลงมาเบิ่งก่อนอาจารย์เพิ่มสอยรอบคอกันว่าผมก็บ่ค่อยเห็น
แอร์มันหมุนกง
ปานใด เดี๋ยวมามาเบิ่งครับ อืมสอยรอบคอว่าซั่นครับพี่น้อง แต่ว่าสิเป็นนกใหม่อยู่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
เป็นนก
สามสี่เดือนนี่แหละ
ครับเป็นนกใหม่ๆครับลายสนับปีกบ่ทันได้ นั่นปานใดพี่น้องนี่ครับ อืม
ที่แรกผมใส่กรงลวดไว้มันหมุนกรงวันนี้มันก็เลยเป็นแนวนั้นผมก็เลยเปลี่ยนกรงให้มัน
โอ้ นกสะเลยแมันบ่ครับเนี่ย
ครับผม
อืม อาจารย์เพิ่มต่อได้เองแมันบ่
ครับต่อได้กับมือเป็นนกสองกุก
อืม นี่ครับพี่น้อง
สองกุกเสียงกลางๆ
โอ้เดี๋ยวนิดหนึ่งครับผม เกือบชนได้ครับ แต่ว่าหม่องข้อนี่ โอ้สัต เสียนสอ อืม แข็งไงครับ โอ้แปลก อืมครับพี่น้อง
งามบ่
นกทรงเป็ด นกตัวนี้ทรงเป็ด
อืม
ครับ ตัวนี้ก็ ถ้ามี เอฟ ซี สนใจ <laughs> แบ่งบ่ครับเนี่ย
แบ่งผมแบ่งให้เบิด
แบ่งว่าซั่นว่าพี่น้องเอ้ย
ผมสายต่อผมว่าสายเก็บ
อืม
สนใจก็แบ่งให้เบิดเลย
ไปรอบคอครับ โอ้ซ้ำนี่แหละ อาจารย์มันยังค่อยคือ
อืม
แม่นบ่ครับ คือบ่ให้ดราม่าเด้อพี่น้องครับ คือหนึ่งเป็นนกแปลกเนาะครับเนาะ ก็แล้วแต่ทุกท่านทุกอาจารย์ที่วิเคราะห์ ซอยกันเนาะครับ พี่น้อง เดี๋ยวนิดนึงครับ
ที่จริงมันสนเลยแหละ
อืม
แต่ช่วงมันสนนั่นมันถีบ่บ่ใหญ่
ครับ บ่บ่เป็นหยัง
อันนี้ผมใส่กรงลวดไว้วันนี้มันหมุนมันดิ้นไหลผมก็เลยออกมาใส่กรงนี่
ครับ ครับ อืม ครับ อยากเบิ่งข้อหน้าหน้าตรงๆ ขอเบิ่งแหน่ นะครับ เดี๋ยวนิดหนึ่งเดียว นิดเดียว ครับ โอ้เสียนซอไหม เสียนซอเต็มหน้าอกเลยสองข้างเลยนี่ครับ
คู่เดียวเลยดิ
อืม นี่ครับพี่น้อง อืม นี่นี่นี่ครับผม นี่ครับผม นก โอ้ เดี๋ยวรอเป็นนกจังน้อยเนาะครับเนาะ อืม ช่ำเบิ้งให้เพราะว่านก โอ้จะเลยต่อได้เอง ได้ประมาณนี้ก็สุดยอดแล้วนี่ ครับ โอ้ แปลกแปลกแปลก ได้ของแปลก ได้สอยอ้อม เอาครับ เดี๋ยวเบิ้งตัวไม้ไปเรื่อยพี่น้อง นี่ครับ ตัวใดนะ
ตัวนี้ขึ้นมาใหม่ ลูกผสมดอกสายมาเลยผม
อืม สายมาเลยอาจารย์เอาต่อเอาต่อลงดินบ่
บ่ผมบ่ลงดินเสียผมเรียนแต่พะเนียด
ใส่พะเนียดอย่างเดียว
แม่นครับ
อืม
วันก็ได้สองตัวอยู่วันนี้
ตัวนี้นะ
ครับผม
โอ้สายมาเลยครับ มันเร็วป่ะครับ
เร็วครับ
อืม อืม โอ้หลายพี่น้องหลายนกจานเพิ่ม คือมาสุดยอดแท้ป่ะ
นี่สายภูเขาตัวนี้
พูดเลย ฮะ
ภูเขาล้วนเลยตัวนี้คู่เดียวแล้ว
เต้
ครับผม
อ๋อครับผม
เสียงกลางปมม้วนเสียงตัวนี้
นกกำลังกำลังขึ้น กำลังขึ้นครับ
นี่คู่เกิดคู่เกิดตัวนี้แหละ
อืม
น่าจะเป็นตัวเมีย
โอ้
อ่างหลายคำอยู่คนนั้น
โอ้ คู่เกิดกัน ครับ เอ้า ตัวยังไง
ลูกนก
ตัวต่อเลย เนี่ยครับมีอันนี้อยู่พร้อมพี่น้อง โอ้อาจารย์เพิ่มแม่อันนี้อิหยังเนี่ย
ลูกลิ้วตันผมครับนี่
แน่
พ่อกระตันแม่กระตัน
ลูก
พ่อปลาแม่ปลาล้วนๆเลย
อันแรกเอาขึ้นมาป้อนมันบ่ครับเนี่ย
ครับผมว่ามันแค่ผมก็เลยอยากลองเบิ่ง
อ
อยากืมาป้อนเอง
ม นะครับพี่น้องมีฮอด เด็กน้อยครับเด็กน้อยเกิดใหม่ก็มีพี่น้องครับผมบ่แม่นธรรมดา <laughs> เด็กน้อยเกิดใหม่ก็มีแหม โอ้หักหักอีหลีคนหักนกอีหลีครับพี่น้อง
อดมากเลยเฮ็ดจังได
อืมคนมักเนาะอาจารย์เพิ่มเนาะ ครับ โอ้คัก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 เอ๊ะ เอา อืม โอเคครับซุ่มนี้ โอ้เบิ่งบ่เบิดเด้นี่ครับเบิ่งบ่เบิดครับพี่น้องนี่ครับนี่แม่นเบิดครับเอ้ย เบิ่งบ่เบิด นี่ครับ แม่นเบิดฟังข้างนั้นก็มีครับฟังหลายก็เก่า
มักเสียงไหนบอกผม ผมสิคัดให้
ผมนะ
อ่า
ผมเป็นคนมักนกเสียงกลางครับผม
เสียงกลาง
เสียงกลางปกเดียวเออ
ลูกเดียว หลาย
ครับ
เสียงกลางๆ
เสียงกลางปกเดียว เอาอาจารย์เพิ่มอันนี้แบบไหนครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหนครับ
นี่
นกเขาแขกครับผม
แล้วที่นี่
ผมออกมาเฮ็ดมือปืน
อ๋อมันมันมันทับกันไป
ทับแล้วครับเริ่มทับแล้ว
มันมีตัวผู้กับตัวแม่มันบ่ครับ
ครับผม
มือปืนน่ะอืม
เริ่มเริ่มเริ่มลงหังแล้ว
สั่งมาเท่าไหร่ครับ
อาจารย์เพิ่นส่งมาให้ฟรีครับผม
อืม นะครับมือปืนสำหรับที่สิฟักเนาะครับเนาะสำหรับฟัก สำหรับมือปืนมือปืนครับพี่น้อง แม่ฟักพ่อฟักกันละแม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ไหมคือคักเลย
ตัวนี้คาดว่ามันที่เป็นสามกุก
โอ
เพราะว่าผ้มไปต่อหมายสามกุกแล้วมีมันมีสามกุกอยู่ตัวเดียว
อืม
แล้วก็มีนกตัวเดียวอยู่แถวนั้นมันบินเข้ามามันบ่ขันโยนขันหยังมันบินเข้ามามาคูแล้วก็เหยียบเลย
คาดว่าเป็นสามกุ๊กว่าติครับ
ครับผมผมผมจะไปตามอีกมันสิเต็มร้อยบ่
อืม
มันสิถือตัวบ่
อืม แต่ว่าโตใหญ่ครับ นกโตใหญ่ โอ้ลาย
เพราะว่าตอนผมตอนมันมันก็บ่ขันโยนมันบินเข้ามาก็มาคูเลย
เออ
คูแล้วก็เหยียบเลย
ผมยางมาเห็นตัวนี้สะดุดตาเลยครับ นี่ สะดุดตาเลยครับตัวนี้
อารมณ์ดี
ตัวใหญ่ อืม ใหญ่ครับ โอ้หลายครับพี่น้องหลายหลายหลายต้อง ทั้งหาพี่น้องอยากมาขัดมาเรียกเบิ่งเด้อครับผม นกไม้เอานกไม้ไปเลี้ยงหรือเอานกไม้ไปช่ำจังสี่ก็ได้ครับ
อ่า
เออเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
เออเพราะว่า เขาสิได้รู้วิธีการว่าเขาขัดนกนำ
สำหรับผู้ใดสนใจลูกนก ลูกไผ่พงศธรก็มีให้ครับตัวหนึ่ง
ลูกไผ่ห่วย
ครับผม
ของไผ่มันมีลูกแล้วเหรออาจารย์
ครับผมนี่นะ ไอ้ลูกท้นตัวเดียว
อืม นี่ครับ
บ่ฮู้ว่าสิเป็นแนวใด
โอ้ สายต่อดินบ่
ครับผมแม่ต่อดิน พอสายต่อดินคือกัน
อืม
ลูกคอกแรกของแกในชีวิต
โอ้ ตันตึกที่ใส่ตันตึกอ่ะ
เนี่ยครับ
เอาตันตึกก็มีแล้วครับ ตัน
ปั่นแบบสดๆเลยคู่นกสู่นกแล้ว
โอ
เสียงให้ญ่เสียงกลางไปใหญ่เลยแหละ
เนี่ยเนี่ยครับ ตันตึกว่าซั่นว่า
จดคู่แล้ว
ลองบ่อาจารย์
ลองได้ครับ
ไหนดู อืม โอ้หลายกว่าเก่าครับ
มันเริ่มจดคู่แล้ว
นกอิหยังมาโพดมาเหลือนี่ ยามเว้นผู้ใดเฝ้า
ใจเถ่าครับ
เออให้ยายเฝ้ากันผมย่านแต่แมวนั่นแหละ
<laughs> ย่านแมว
เออผมย่านแมวล่ะอาจารย์ โซเดอลูก
นี่แหละเสียงมันก็ดี
อืม ใจเริ่มใจดีเนาะใจดีละ
ครับผม
อืม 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 ไปพักก็โอ้เลียวตันตึกว่าท่านครับพี่น้อง
<laughs>
ตันตึกครับ
อันนี้ก็นกต่อผมเด้
โอ้ช่วงช่วงท้ายขน
ครับผม
อืม ช่วงท้ายขน
ปกตินี่มีอ่างอยู่สามสี่คำ
อืม
เราทายขนอยู่ช่วงนี้
ท้ายขนครับท้ายขน ปะทูปะทูสิเบิ่งเบิด เบิ่งบ่เบิดหรอกครับพี่น้องทั้งครับ อันนั้นก็ จังค่อยแวะมาเบิ่งครับ พี่น้องท่านใดอยาก ผมก็เบิ่งพอได้คร่าวๆเดี๋ยวสินั่งคุยกันกับอาจารย์เพิ่มนะครับ โอ้หลายหลายหลายครับพี่น้องหลายครับ ผม นี่ครับ ครับ เอาครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตคุยกับอาจารย์เพิ่มอีกจักหน้อยก่อนครับผม ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเบิ่งเงิน ชุดนี้ครับอาจารย์เพิ่มแล้วว่าเราสิให้ ไปช่ำไปเล่นเบิ่งครับพี่น้อง
อันนี้คู่ให้บ่
ตื่นอยู่เนาะ
อืม
ตื่นอยู่ครับขาแดงแป๊ดเลย กำลังสีนั่น
นกสีเดือนขึ้นนั่นแหละ
นกมาแตะไสครับเนี่ย
ที่สวัสดิ์ครับผมตัวนี้
อืม
ไปต่อน้ำกันหมู่ต่อได้ผมก็เลยว่า ผมมักเสียงมันรุ่นอยู่น้ำกันนี่แหละ
อืม
ผมมักเสียงผมก็เลยว่า
เสียง
ขอแบ่งมันมา
เสียงใดครับ
เสียงกลางๆครับผม
อืม กลางไปใหญ่บ่อาจารย์
ครับผมเสียงกลางขึ้น กลางกลมเสียงม่วนดี
สนับดีเนาะ สนับดี ตัวใดคือมีเรียก
ตรงนี้เป็นนก สองกุกผมเรียกใส่กุก
อืม
มีอ้างสลับเป็นบางตัว
โอ
เรื่องดาวเรื่องทั้ง้นั้น ตัวนี้สองกุก เรียกใส่กุก
อืม
บางครั้งก็มีเทพนม
โอ้ครับนกอัน สองกุ๊กเรียกใส่กุ๊กครับเมื่อกี้นี่ผม กึกกว่าหนึ่งผมก็เลยถาม
เนี่ยตัวหนึ่ง นกดาวเรืองผมนี่หนึ่งสองสาม
ครับ
สี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้าตัว
นกตะดาวเรื่องกันนะครับ
ครับผม
ปลาทูนกดาวเรื่องเก่าโตพี่น้อง โตผมมัน เอาอยู่หน้าวัดไปไปเรียกใส่กุ๊ก เอาไปใส่กรงมือเดียว ผมให้เพิ่นไปละ
ครับผม
กุ๊กเดียวบ่กล้าเลี้ยง <laughs> กุ๊กเดียวบ่กล้าเลี้ยงครับ
ผมก็บ่กล้าเลี้ยงกันละคันกุ๊กเดียว
เออ
นี่สองกุ๊กเต็ม
โอ้สองกุ๊ก นกดาวเรื่องมีเก่าโตป๊าดโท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  แบ่งบ่ครับน่ะ
แบ่งครับผมผมมาแบ่งให้
โอ้แบ่งว่าซั่นว่าครับ เอาครับ เบอร์โทรคือเก่า
ครับผมเบอร์เก้าครับผม
เบอร์จำบ่ได้เดี๋ยวผมสิเดี๋ยวผมสิลงไว้ให้ครับ
จำไม่ได้หรอกครับ
เดี๋ยวผมสิลงไว้ให้เพราะได้ นะครับ พี่น้องเบิ่งเอาครับถ้าถือใจกับมาเบิ่งเอาน้ำอาจารย์เพิ่มเด้อครับ พี่น้อง นกหลาย แต่ว่า
มักเสียงไหน
นะครับ ที่เด็ดผม ผมซองทางให้ครับ พี่น้องที่เด็ดมุมนั้นอีกแล้ว <laughs> ที่เด็ดนะครับ พี่น้องผมซองให้ครับ เป็นไก่ให้เนี่ยที่เด็ดครับผม
รุ่นรุ่นคักรุ่นอยากให้เป็นสามกุกเพราะว่ามันมีสามกุก
ว่า ข้างกับว่าเป็นสามกะเป็นต่อแน่นอนครับ นกลักษณะนี้ครับ พี่น้อง ที่เด็ดครับสี่ทางไงแล้วครับ <laughs> โอ้ครับพี่น้อง คือจิกาให้ของดีเนาะครับที่นี่ อาจารย์เพิ่ม นกโตว่าไงครับ พี่น้องกลางๆโตกลางๆเลยนะครับกอดดีครับ นกตัวนี้ มีอัน เส้นขาวนิดๆอยู่หัวอาจารย์เพิ่มเห็นไป
เห็นอยู่ครับ
อืม ก็ม่อมแก้วนั่นมั้งครับ พี่น้อง เส้นขาวเส้นหนึ่งนิดๆหนึ่งอยู่หัว คือว่าล่ะเนาะนกนกนกมันสิเอาแล้วเด้ แต่ว่านกมันหลายซื่อๆครับ โอ้ครับ อืม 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 อืม
อ่าง
พี่น้องตอนนี้เอาเอาพัดลมคุบเอาว่าท่านครับ เป็นนกเป็นนกอาจจะเป็นนกลูกผสมแม่นบ่อาจารย์
ครับผมฟังสำเนียงแล้ว
อืม แต่ว่าเอาเอาเอาพัดลมคุบเอาว่าท่านว่า
ผมสิจับหน่อยจับแม่เต้นเขาเยาะเขาเยาะออก ฝาพัดลมงุ้มหมดเลย
อาจารย์เพิ่มตัวนี้ เสียงมันคือบ่นั่นปานใดวะคือออกดีแท้
เสียงออกดีมันมันมันเป็นลูก
อืม
ลูกว่ามัน
ครับ นกตัวนี้สายมาลี
ครับผมขยันตัวนี้
แม่นครับ เสียงประมาณนี้แม่นล่ะครับ อาจารย์เพิ่ม อืม อืม ครับ
นี่แหละความเร็วกับทำนี่แหละ
ครับ แต่ว่าตัวนี้มันอยากอู้นี่เนาะครับเนาะอื
อืมแมนตัวนี้จะ
ม สเต็ปของนกลูกผสมครับ แต่ว่าผม แต่ว่าใจหายแฮงงามอยู่ครับ นกตัวนี้ ครับ
งามบ่
งาม งามอยู่ครับ
มาที่แรกขนมุนเบิด
นกกัน นกไอเอากรงพัดลมตบเอาท่านครับ พี่น้อง <laughs> ดีแต่ว่าเอาครับผม ประมาณนี้แหละพี่น้อง สวยครับนกตัวนี้ นี่ครับ
ขันแน่บ่ขันแน่เอาย่างบ่ไป
เป็นหยังคือวางกัน
เพราะว่านกบ่ค่อยได้บอกเอาออก
อืม มันเป็นนกฝึกแล้วบ่ครับเดี๋ยวนี้
ครับผมผมฝึกแล้ว
อืม
ตัวเอาไปกับปลด
นกนกจากทางไหนครับอาจารย์เพิ่ม
นกอยู่แถวนี้ครับตัวนี้
อืม มันคู่ไปครับหรือ
คู่แล้ว
ใส่เอาบอกเอาบอกนี่มาใส่ลองมึงดูครับ
คู่แล้วตัวนี้
ครับ เดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้งนกตัวนี้ครับ พี่น้อง
มันสู่นกแล้ว
สู่นก
หัวใจใช้เลยตัวเดียว
ครับ เบิ้ง
บางทีก็มีอ่างบางทีบ่มี
อืมสองกุ๊กเต็มบ่ครับ
ครับผม
โอ้สำเนียงดี ตัวนี้สำเนียงดีครับ อืม
เมื่อวานเนี่ยมันตื่นนกกับปูดเข่าหา
ตัวนี้นะ
แม่น ธรรมดาจดปุ๊บปับปับเลย
อ๋อครับบ่เป็นหยัง โอ้สำเนียงดีตัวนั้น อ๋อครับบ่เป็นหยังครับพี่น้องบ่คู่กับบ่เป็นหยัง นี่ครับอีกตัวหนึ่งพี่น้อง ว่าให้เลือกเอาว่าซั่นว่า ตัวตัวนี้ ตัวนี้มันมัน มันที่เด็ด
แล้วท่านในพร้อมฝึก
มันที่เด็ดโพดครับ
แต่ไกลแล้วหรือว่าเอาจากผมนี่ก็สิได้เรียนเลย
ครับ บ่
กับว่าในใจ
อาจารย์เพิ่มเลยปอกขาเนี่ยใส่ตะโดนไปเนี่ย
หมดแล้วครับผม
อืม โอ้ เอาครับ พี่น้อง นี่ครับ เสียง
เสียงกลางครับผมเสียงกลางม้วนๆเลยเหรอ
เสียงกลางเลยมาครับ เสียงมวลมาสั่นว่าแล้วว่า
เสียงกลางกลมม้วนดีเสียงพ้องดี
อืม
โป๊ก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 เลยเหรอ
เต็มเปี้ยสองกุก
ครับผม
เอาครับพี่น้อง ตัวนี้งามอยู่ครับแต่ว่ามันขัน
มีไซกุกเป็นบางครั้ง
อืม ตัวนี้นะครับมีไส้กุก
ครับ ครับผม
สองกุกมีไส้กุกเป็นบางครั้ง
ครับผม
เนี่ยครับว่าให้เลือกเอาสองตัว โอ้
แต่ตัวนี้
เด็ด เด็ด
ต่อแล้ว
โอ้ตัวนี้เป็นต่อแล้ว
ครับผมใช้เลยตัวหนึ่งแล้ว
ตัวนี้เป็นต่อแล้วครับพี่น้องเฉลยตัวหนึ่งแล้วตัวนั้น
อันนกเขาไฟบ่ต้องนับดอกที่หาหกแล้ว
ฮะ นกตานกเขาไฟเนี่ย
ครับผม
ห่วย
เมื่อวานติดกับปูด
อืม ซุ่มนี่บ่ต้องนั่นหรอกครับคือเดิมๆของเราหรอกครับซุ่มนี้ นะครับแต่ว่านี่ครับ นี่ครับ โอ้ครับครับครับพี่น้องหลายแห้งครับผม คือ ตัวนี้อาจารย์เพิ่ม นะครับเราให้ไปฝึกครับพี่น้อง ไปฝึกลองเบิ่งครับ ว่าที่เป็นยังไงเนาะครับเนาะ ดูนี่
ตัวนี้ทำไม
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งตัวครับ
อ๋อ นอน
เบิ่งตัวอาจารย์เพิ่มเราก็จะได้ไปเฮ็ดงานครับพี่น้องนะครับนี่เบิ่งตัว
อะไรครับลุงกินข้าวแล้ว
ครับ เอา ครับผม จังใดก็ มาเบิ่งเด้อครับพี่น้องนกมันหลายเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
นกมันหลาย ที่นี่ก็ ครับพี่น้อง
สี่ทางเล่นบ่
<laughs> นะครับมาเบิ่งเอาครับถือตาตัวไหนครับพี่น้อง มาเอาไปช่ำนะครับพูนอยากได้นกไปช่ำครับ อยากได้ไปฝึกกับมีนะครับอยากได้ดาวเรื่องนี่กับมีครับ ลองมาคุยกับอาจารย์เพิ่มเบิ่งนะครับเนาะ จังไดเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรลงไว้เนาะอาจารย์เพิ่มเนาะเบอร์เบอร์เก่าเนาะครับเนาะอาจารย์เพิ่ม
ครับผม ครับผมเบอร์เก้าเบอร์เดิมครับ
ข้างคาอยากได้พี่น้องก็ถามว่านกฝึกมีบ่ นะครับผมพามาเบิ่งหรอกครับพามาเบิ่งแล้วก็มามาเบิ่งเอานะครับพี่น้องจังไดก็ขอฝากติดตามติดตามอาจารย์เพิ่มน้ำครับผม นี่ครับ แมนเบิดล่ะพี่น้อง แมนเบิดล่ะครับ พูดล่ะ พูดล่ะ นะครับ แจกหน่อยว่าหลายหลายก็เก้าครับพี่น้องหลายก็เก้าครับผมเอาคลิปนี้ผมกับอาจารย์เพิ่มขอลาไปก่อนครับจังใดก็ขอฝากติดตามกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สห้าช่อง Jassada Sangdee ครับผมกับอาจารย์เพิ่มไปแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์เพิ่มขอบคุณครับ
ครับผม
บ๊ายบายครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม